เอ่อตรงนี้ลงสีกาแฟใช่ไหม
ถ้าเก็บจากต้นมาใส่กระสอบไหมอะแล้วก็จะมาสีที่นี่ครับ
อ๋อ เออใส่กระสอบมาสีนี่ใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
นี่เขาจะต้องเทตรงนี้นะดูอะผมเขาไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ดูดูดูกรรมดูมาดูกรรมวิธีการเอ่อล้างกาแฟเก็บกาแฟแล้วก็ก่อนที่จะสี
เนี่ยเขาจะเทใส่ตรงนี้
ฮะ
เขาจะเทใส่ตรงนี้
เทใส่ตรงนี้เหรอ
ครับ
กาแฟตรงนี้หมายถึงกาแฟยังไงกาแฟที่ล้างแล้วตากแล้ว
ไม่ไม่นี่ไงกาแฟสดไง
ยังยังยังไม่ได้ล้างอันนี้
ไหนไหน
เนี่ย
กาแฟสดๆเป็นเม็ดอยู่
อ๋อเป็นเม็ด
เก็บมาจากต้น
เนี่ย
อืมแล้วก็เท
นี่เก็บมาจากต้นเลยอ่ะ
จากต้นสดๆนะ
เก็บจากต้นสดๆเลยนะ
เนี่ย
อ๋อ
ไป
โอ้ไปสี อ๋อมันมันมันกรรมวิธีเดียวกันกับที่เราดูมาเมื่อกี้ไหม
ครับใช่เราไปดูข้างล่างไป
เราไปดูข้างล่างเนาะ
อ่า ร่อนข้างล่าง
เออไปเราไปดูข้างล่างสวัสดีครับพี่
ครับอันนี้พ่อพ่อผู้ใหญ่
<laughs> พ่อ พ่อ
อันนี้น้องเขยผู้ใหญ่
พ่อไง น้องเขยมาสวัสดีครับยินดีต้อนรับยินยินดีรู้จักผมมาทำอุ้ย เออเขาเรียกอะไรอ่ะ มาทำทำทริปทำคลิปอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเพื่อจะได้โปรโมทของกาแฟของเรา
<laughs> อ่า
อันนี้คือจะเป็นมูลจะเป็นอ่า กรรมวิธีที่ว่าเอาเก็บสดๆมาจากต้นแล้วก็
อ๋ออ๋อเป็นอีกหนึ่งในกรรมวิธีในการผลิตเนาะ
เอามาใส่ ข้างล่างนี้จะเป็นร่อน
คอลอน
อ่านี่อีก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 ขั้นตอนหนึ่ง
โหดูวิว
สวัสดีครับแม่
นี่ต้นกาแฟ อันนี้อาจจะทำอาจจะมาดูอีกเกิด อี พี หนึ่งอันนี้ดูเฉพาะทำเอาเฉพาะที่แบบว่า
ที่เทอยู่ข้างบนเมื่อกี้
ผลิต อันนี้เทจากข้างบนเมื่อกี้นะ ทางนี้เทจากข้างบน แล้วก็มา อ๋อ
อันนี้คือจะเป็นกะลา อันนี้คือจะเป็นเม็ดที่ยังไม่ได้นั่น ในอีกลูกหนึ่ง
อ๋อมันมันแยกยังไงอ่ะที่เป็นกะลานี้จะทำแบบว่า
อ่ะเอากะลาคือคือไอ้เครื่องเครื่องสีมันไม่ถึงไง อ่า
อ๋ออ๋ออันนี้คือสีไอตัวตัวนี้ออกมาจะเป็นเขาเรียกว่าเอาไปทำแบบ
อ่า อ่าสีเอาเอาส่วนเอาส่วนตรงนี้
กาแฟเป็นแบรนด์ โอ้ดูทุกคน
อันนั้นก่อนที่จะเป็นกะลาที่เราที่เราจะยกเนี่ย
กรรมวิธีในการผลิตกาแฟ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆกว่าที่กาแฟมาผลิตให้พวกเราได้กินกาแฟหอมๆกาแฟสดหอมๆนี่บอกได้เลยว่าเมืองไทย บางคนไม่รู้ด้วยนะเมืองไทยมีปลูกกาแฟกันเยอะแยะเชื่อไหม
ครับ
เออนึกว่าเป็นกาแฟนำเข้า
แต่ไม่รู้กรรมวิธี
จะไม่มีทีรู้กาแฟอะไรเงี้ย
อ่า กว่าจะมาเป็นผงที่จะให้เรามาชง
เออใช่ใช่โอ้ไม่ได้ว่าง่ายๆนะ
อ่า อันนี้คือขั้นตอนแรกจากเม็ด
อ๋อ นี่คือขั้นตอนแรกก่อนที่เอาไปตากเนาะ
ครับ จะต้องไปคัดก่อนที่เราไปคัดเมื่อกี้
ตาก ตากแล้วเออตากแล้วคัดอีกทีหนึ่ง
ครับ
ที่มันลอยๆนี่เอาทิ้งใช่ไหมพี่
อันนี้อันนี้มาได้เอาขว้างกันเนาะ
ใช่ป่ะ
ว่า
อ่าจะเป็นเป็นทำทำเกรดหนึ่ง
ขายแยกขายอีกเกรดหนึ่ง
อ่า อันนี้จะเป็นเกรด
จะจะไปทำเป็นแบบกาแฟโบราณอะไรแบบนี้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าขายอีกเกรดราคาจะต่ำ
ไม่ได้ทิ้งเนาะ
ไม่ได้ทิ้งแต่เป็นเป็นเป็นอีกเกรดหนึ่ง
<laughs> ขายได้หมด เออเออเกรด
ดูนะทุกคนไม่ใช่ว่าเขาทิ้งนะที่ลอยๆอยู่เนี่ยเขาคัดออกมาเนี่ย
อ่า อันนั้นคือของจริงเออ
อ่าอันนั้นคือจะเป็นเอ่อเป็นร่อนของโรงของแบรนด์เนี่ย
ต้องไปร่อนอีกทีนึง เออ
อย่างบอกเมื่อกี้แหละว่า เออกาแฟ จะบอกว่า อย่าไปอย่าไปบ่นเลยนะกับกาแฟแพงกินไปเถอะ
อ่า อันนั้นถือว่าเป็นเกรดเอละ
<laughs> นี่เกรด A อันนี้คือเกรด
อ่าผ่านการร่อนจากตาข่ายตัวนี้ละ
A นะ โอ้โห
อ่า
โอ้โหดูดูดู ร่อน ดูท่าร่อน
แล้วอย่าถามอย่าถามนะว่าปวดหลังไหม
<laughs> เพราะเพราะไม่ปวดใช่ไหม
เออ เออเออ
มากเลย
เออ
<laughs> แล้วป้าพี่เขาบอกว่าปวดมากเลย
เออ
ดูสิ อย่ากว่าจะได้กินกาแฟอย่าไม่ไม่ต้องไปบ่นว่ากาแฟพงกาแฟแพงนะเดิมไม่ได้กว่าจะได้มากาแฟแต่ละเม็ดเนี่ยทุกคนเนี่ยดู <laughs> นี่ก็เรียกว่าโรงสีกาแฟในหมู่บ้านมีโรงเดียวใช่ไหมหรือว่ายังไง
มีมีสองลงใช่ไหมลงสี
มีสองโรง
อันนี้คือของส่วนรวมค่ะของส่วนตัวก็มีอีก
อ๋อ อ๋อนั่นอันนั้นส่วนตัว
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือของของชาวบ้านใช่ไหม
ลงเดียว ครับครับส่วนรวม
ของของชุมชนของส่วนรวม
ของส่วนรวมอ่า
และของส่วนตัวก็มี
อ่า
อ๋ออันนี้เป็นของอะไรก็เรียกว่ากิจการของของชุมชนของหมู่บ้าน
ของหมู่บ้านอ่ะของคนอ่า
อืม
ก็คือถ้าจะมาสีก็ต้องรอคิวกันเนาะ
อ๋ออันนี้ก็คือว่าต้องอันนี้ต้องต้องต้องจัดคิวใช่ไหม
ใช่
ต้องรอคิวดูทุกคนเขาจะรอคิวก่อนนะที่เป็นเหมือนเป็นของสหกรณ์หรือเปล่าหรือว่าเป็น
ถ้าตอนกลางคืนจะสีเยอะ
กลางคืนเนี่ย
ฮะ
เราไม่อยากรอเราก็สีตอนกลางวัน
อ๋อ กลางคืนกลางคืนจะเยอะเพราะว่าเขาช่วงนี้เขาเก็บไง
อ๋อหมายถึงว่ากลางวันก็ไปเก็บกลางคืนก็มาสี
อ่า อ่า อ่า
คนรอคิวเยอะ
ครับ
แบบนี้นะใครมาช้าก็ได้นอนตีสองตีสามเลยดิ
รอคิว อ่าอ่า เพราะมีที่เดียวไงเดียว
อ๋อมีจุดเด่นของชุมชน โอ้น่าสนใจมากเลย บอกเลยว่าต่อไปนี่คนจะไม่บ่นก็เรื่องกินกาแฟแล้วกาแฟกาแฟแพงแพงเพราะมันทำแบบมันทำยากเหมือนกันเนาะกว่าจะได้ออกมาอันนี้
ครับ
ถ้าถ้าผมจะให้เดาคือมีสามเกรดนะเกรด A
ครับ
นี่เกรด
อ่าไอไอเกรดบีแล้วก็เกรดซีเอามีนู่นอีกเหรอ
อันนี้เกรด C เหรอเกรด C เกรดโน้นอีก
นู่นอีกอะ ซีตรงนู้นอีก
โอ้หลายเกรด A B C D อีก
เออ
A B C เนี่ย A อันนี้ B I C เนี่ยที่อยู่โน่นน่ะ โน่นน่ะ อันนี้ C ที่ก็ที่ที่ที่ตักออกจากไอเนี่ย อืม โหกว่าจะได้แบบไม่ธรรมดาเลย
คือจะทิ้งก็เฉพาะเปลือกเปลือกก็ไปทำปุ๋ยได้อีก
ฮะ
เปลือกก็ไปทำปุ๋ยได้อีก
เขาบอกว่า
เออ
กาแฟเนี่ย กาแฟเนี่ยแทบจะไม่ได้ทิ้งเลยนะ
อ่า
ไม่ได้ทิ้งสักอย่างเลยยกตัวอย่างค่ะอาทิตย์เปลือกมันน่ะเขาเอาไปทำปุ๋ยต่อ
ทำปุ๋ยต่อทำปุ๋ยต่อ
อันนี้เปลือกใช่ไหม
อ่าเปลือกนะครับ เปลือกมันต่อ
เปลือกมันอือหือ ได้เห็นเห็นคัดแบบแบบนี้แล้วก็ต้องไปคัดอีกเหรอ
อ่ะก็ไปคัดเหมือนที่เราคัดเมื่อกี้ที่ฟังอยู่แล้วครับ
คัดอีก อ๋อที่คัดอีกอ๋อมันมันก็ยังมีที่ อ๋อสีอีก
อันนี้หมักอันนี้
เอาต้องไปคัดอีกคัดมือเอาไปคัดมืออีกนะเนี่ยใช่ไหม
ไปหมัก
ไปหมักอีกหนึ่งคืนครับ
หมักอีก
สองคืนค่ะ
สองคืนไปหมักอีกด้วย
อ๋อเอาไปหมัก ไปหมักหมักแบบไหนอ่ะ
ไปหมัก
ใส่ถุง
หมักหมักใส่ใส่ถุง
แล้วหมักที่เขามัก
หมัก
เนี่ย
ไว้นู่นค่ะ
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
ไปใส่ถุงแบบแบบแบบที่ฟังหัวเราะ
ใส่ใส่ถุงไว้อีกสองคืนถึงจะล้างน้ำเมือกออกอืมแล้วจะคัดเกรดอีกเนาะแบบนั้นเลยใช่ไหมเอ่อ
ใช่ใช่ ครับพี่
เอ่อ ท่านประธานแบบนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหผมขอบคุณวันนี้ขอบคุณท่านประธานที่มาช่วยให้ข้อมูลแบบ ขอบคุณจริงๆเลยเนี่ยก็คือโอ้ใส่ถุงเหม็นสองคืน ล้างอีกคัดมืออีก
สองคืนแล้วไปล้างเอาน้ำเมือกออกแล้วก็ไปคัดอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่ ก่อนที่จะตาก
แล้วก็ไปตากขั้นตอนสุดท้ายคือตาก
<laughs> เพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายต้องตากอีกเนี่ย ดูดู ครับ อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับผมขออนุญาตอนาคตคราวหน้าจะมาอัปเดตใหม่นะ
ค่ะ
มาอัปเดตจะมาเพื่อให้เขาจะรู้จักผาแดงเยอะๆอยากให้คนมาเที่ยวเยอะไหม
ค่ะ
อยากเนาะอยากให้คนมาเที่ยวเยอะๆเนาะเออเราจะได้โปรโมทหมู่บ้านเราไปด้วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเขารู้ว่าผลิตกาแฟยังไงคนจะได้ไม่บ่นว่าทำไมกาแฟแพงจัง <laughs> กาแฟทรงกาแฟสดเนี่ยราคามันไม่สูงหรอกถ้าดูกรรมกรรมวิธีในการผลิต คอมไม่ใช่ว่าเขาจะคัดมาแล้วก็ได้เลยนะเขาต้องแบบว่านู่ย หลายก็ไม่ได้คัดแล้วคัดอีกไม่ใช่กาแฟทุกเม็ดจะทำกาแฟจะเอามาผลิตกาแฟขายพวกเราได้นะเขาต้องคัดอีกอ่ะโอ้โห
ฟ้าวังวังกระด่างไอ้โลดตั้งไอ้โลด
อ่านะ ขอบคุณมากนะครับพี่นะเดี๋ยวเจอกันเจอกันโอกาสหน้ามาอัปเดตใหม่เนาะ
ค่ะ
<laughs> ฮะ
เข้าไปตากแล้วมาโม่อีกทีหนึ่งแค่ตัวนี้
อ๋อแบบนี้ก็คือเมื่อกี้เกรดที่สองเนาะเกรดที่สอง อ๋อตัวนี้ขอขอต่อเมื่อกี้ยังไม่จบยังไม่จบคลิปครับผมยังไม่จบคลิปยังมีขั้นตอนอีกขั้นตอนนึงคืออันนี้เอาไปโม่
ไปตาก
เอาเอาไปตาก
ตาก อันนี้โม่อีกรอบนึง
โม่โม่นี่หมายถึงว่าแบบไหน
เออเดี๋ยวแบบนี้เหมือนเมื่อกี้เนี่ยเทคัดคนแล้วต้องโม่อีกรอบนึงอ๋อ
อ๋อคือโม่ก็คือว่าหมายถึงว่า เอาไปตากแล้วก็มาโม่มาทำอีกรอบหนึ่งมาสีอีกรอบหนึ่งอ่า
แล้วอีกรอบนึงแล้วก็ ไปตากเลย
อ่าอันนี้ไม่ใช่ทิ้งเลยนะครับผมต้องเอาไป ไปตากแล้วก็โม่อีกรอบหนึ่งโม่ก็คือว่าเอามาทำแบบนี้แหละ อ่าฮะ อ๋อเมื่อกี้นึกว่าขออภัยนึกว่าจะจบคลิปแล้วไม่ได้จบคลิปเลย <laughs> ง่อยรอบหนึ่งแล้วก็ทำแบบนี้อีกพูดง่ายคือเขาต้องคัดทุกอย่างเลยเขาจะไม่ทิ้ง โอ้โห โอเคงั้นก็ก็ขออนุญาตอ่า ขออนุญาตลาจริงๆแล้วทีเนี้ย <laughs> นะขออนุญาตครับผมเจอกันเอ่อเจอกันคราวหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่
เจ๊ขยายขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผมนะตีไปกันเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ